ไปวันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวสั่งหน้าจะพามาเฮ็ดกับข้าวครับวันนี้จะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราให้หลานๆกินครับผมอืมขั้นแรกเขาก็จะมาเฮ็ดกระเทียมด้วยกันครับผม นี่ครับ กระเทียม ตีลงไปเลย อันนี้ก็เผาแบบบ้านๆเพื่อนๆครับผม แบบบ้านๆครับผมอ่ะ ติดแก๊สกันครับ อ่าเอาละบาดนี้ เดี๋ยวมาตั้ง กระทะให้ห่อนก่อนครับผมข้าวเดียวครับผม หลังจากเข้ามาเกียมเนาะครับเข้ามาเกียมวัตถุดิบเฮากะมีหมูบดเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าคือสร้างหน้าก็เป็นครัวจังซี่เนาะครับเนาะบ่มี บ่มีบ้านสวนบ้านหยังคือเพิ่นครับเฮ็ดจังซี่ไปเลยครับผมอืมอันนี้กระทะกะ น้ำแห้งแล้วบัดนี้น้ำเพิ่นอันนั้นแล้วเอาเอามาใส่น้ำมัน เอาละสำนี้ก็พอครับกะประมาณเอาเลยครับผม กะประมาณเอา เฮ็ดแบบง่ายๆครับผม บ่ต้องไปลีลาหยังมากมาย อืม เดี๋ยวเรามาเกียม <coughs> กระทะให้มันได้ได้กันครับผมนี่
ตากผ้าแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวให้น้ำมันมันร้อนก่อนครับผมจังจะเอา กระเทียมลงสักหน่อยให้หอมๆครับผมนี่ ครับ นี่ครับผมอืม กระเทียมลงไปเลยครับ มาเอามาซอยพริกถากันจะข้าวหนึ่งให้กระเทียมกรอบๆจักหน่อยเนาะครับเนาะจังหอมแซ่บๆครับผม นี่ ครับซอยพริกลงไปเลยครับผม นี่ครับผมอ่าเขาซอยได้ประมาณนี้แล้วนะครับเนาะ พริกก็เอาลงพร้อมกระเทียมเลยครับนี่ ครับผมลงไปเลยครับ ขัวบุ้ยบาทนี้หอมคักดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่ฮะ ผมมาแมนเชฟเลยครับอ่าเป็นพ่อครัวที่เฮ็ดหุงหาอาหารให้ลูกหลาน รับประทานกันนะครับผมนี่ครับผม อันนี้ ใกล้จะสุกใกล้จะหอมแล้วบาทที่นี้เฮากะ มาแกะตัวนี้ครับ นี่ครับ มัก สำไดคุยลงไปเลยครับผมนี่ นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันล้างบ่ได้เลยครับนี่อ่าเอาลงไปพอประมาณเบิ่งนี่ครับ นี่อ่ะเหลือจักหน่อย อ่าครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เอาคนไปเลยครับผม อ่า นี่ครับ ก็เติมน้ำจักหน้อยครับผม นี่ อืม หลังจากหั่นเขาก็มาปรุงเครื่องครับผม ใส่ผงนัวไปเลย นี่ครับผงนัวผมกับประมาณนี้แหละครับนี่ ว้าย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับนี่ผงนัวสองซ้อนครับผม นั่น ครับบอผงนัวผม เป็นอย่างสร้างหน้าเลยขอแซ่บแท้เขาจะว่าว้ายเนาะอยากหัวตัว เจอผมนี่ว้าย นี่ครับจักหน่อยนี่ อืมหลังจากหั่นกัน นี่ครับ ลงไปเลยครับ ซอสเหนียวเฮานี่ เอาละ หลังจากหั่นกับน้ำปลาเลยจักหน่อยใส่หลายๆมันสิเข้มเลยครับผม อ่าทำนี่พ่อก่อนครับ อ่า อืม ครับผมเฮ็ดง่ายๆเลยครับเฮ็ดอาหารเฮ็ดบ่ยากเลย เดี๋ยวเรามารอให้น้ำแห้งจักหน่อยก่อนครับผมแป๊บหนึ่ง เอาละครับ พระเอกพระเอกเข้า ลงไปเลยครับผมนี่ พระเอกเข้าลงไปแล้วครับ ผมไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะครับเด้อเอาแบบยาวๆไปเลยครับผมคลิปนี้ครับผม ไม่ได้ตัดต่อ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวชิมเบิ้งครับผม อืม โอ้โหสุดยอดเลยครับ แซ่บๆครับผม อือ อ่าสำเร็จเสร็จเรียบร้อยครับผมบัดนี้อุ้ยหอมน้ำปลาร้า ผัดกะเพราช่างนาใส่น้ำปลาร้าพร้อมน้อยๆโอ้แซ่บขนาดปะบาดนี้ครับผมพร้อมเสิร์ฟเด้อเพื่อนๆนี่ อร่อยแบบไม่รู้ตัวครับผมแซ่บๆอีหลีเด้อบาดนี้ นี่ครับกินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆครับผม เฮ็ดง่ายๆครับ นี่แหละครับผมคั่วช่างนากับประมาณนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อยผัดกะเพรา อร่อยแบบบ้านๆครับผม นี่แต่ว่าผมบ่ถิ่มกระทะได้ครับผมไม่มีกระทะเฮ็ดกินครับผม <laughs> อืมโอ้แซ่บ นี่ครับประมาณนี้ครับหน้าตา นี่ครับผมให้ร้านหน่อยกินครับผมไปสู้ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระได้เด้อครับผม ครับ